วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องบีมมี่นะคะ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ วันนี้นะคะบีมจะพามารีวิว 1.9 Active คันด้านข้างของบีมอีกแล้วค่ะ คันนี้พิเศษยังไงที่บีมจะต้องมารีวิวให้ดูนะคะ คันนี้ไม่ได้แต่งเยอะแล้วก็ออปชันแต่ละอย่างอะค่ะ คุ้มค่ากับลูกค้าแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะว่าเจ้า Active คันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ไปค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวด้านหน้าเลยนะคะ พี่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมเอ่ยสำหรับตัวเจ้า Active คันนี้ คือคันนี้ตกแต่งตัวล้อแม็กของตัวท็อปสุดก็คือ Ultimate นะคะ เพิ่มเติมเข้าไปสำหรับพี่ๆเนี่ยล้อนี้เป็นหนึ่งทางเลือกให้กับพี่ได้เลยนะคะ คนที่ไม่ชอบตัวแม็กซิ่งหรือว่าแม็กของแบรนด์อื่นอย่างเงี้ยอยากได้รถเดิมๆ clean ๆหน่อยใส่แม็กขอบ 20 นี้ไปก็ดูสวยลงตัวเลย แล้วก็ในส่วนของล้อเก่าเนี่ยทางเราก็รับ turn ด้วยนะคะล้อ Ultimate ขอบ 20 นี้นะคะ ก็จะมาพร้อมยางสเปคเดิมของเขาเลยก็คือ Bridgestone นั่นเองนะคะบีมก็อยากจะแจ้งให้กับพี่ๆทราบนะคะสำหรับคนที่ต้องการในส่วนของล้อตัวนี้นะคะ ลำดับถัดไปค่ะในส่วนของไฟตัดหมอกอีกเช่นเคย ทุกคันจริงๆค่ะพี่สำหรับลูกค้าบีมเนี่ยติดตั้งไฟตัดหมอกกันแทบทุกคันเลย เพราะว่าคือพอเราใส่ไปแล้วนะคะ มันจะดูสวยลงตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับ LED เนี่ยมันจะตัดรับกับไฟด้านบนนะคะ ได้อย่างลงตัวสุดๆเลย ยังไงบีมก็ฝากไว้เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับตัวไฟตัดหมอกด้วยนะคะ แล้วก็ถัดมาทางด้านตรงกลางเลยนะคะ พี่เห็นไหมเอ่ยว่าสำหรับตัวคันนี้จะมีเซ็นเซอร์ 2 จุดด้านซ้ายแล้วก็ขวานั่นเอง เซ็นเซอร์ 2 จุดนี้จะมีจอบอกระยะให้กับพี่ๆด้วยนะคะ ส่วนของด้านหลังก็จะมีเป็นเสียงร้องเตือนให้กับพี่ๆนะคะ ปิ๊ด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 แบบนี้แหละที่เราคุ้นเคยกันนะคะ โอเค ถัดมาค่ะ ทางด้านข้างตัวรถค่ะสำหรับตัวคิ้วกันสาดสครับเพจกันรอยชายประตูเนี่ยบีมก็จัดการให้ลูกค้าอย่างครบครันเหมือนเดิมนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มใช้งานได้จริงและก็มีประโยชน์นะคะ ในส่วนของตัวสครับเพจเนี่ยบีมอาจจะยังไม่ได้บอกในส่วนของตัวสรรพคุณสักเท่าไหร่ เดี๋ยวบีมจะสาธิตให้ดูนิดนึงนะคะสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยจะขึ้นรถนะคะ พอดีวันนี้ไม่ได้ใส่รองเท้าส้นสูงมาด้วยก็เลยจะไม่เห็นภาพชัดเจนนะคะ ก็เป็นรองเท้าผ้าใบไปแล้วกันเนาะ สำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะขึ้นรถนะคะ อาจจะเหยียบในส่วนของ ชายบันไดตรงนี้นะคะแล้วก็เหยียบทางด้านกาบประตูด้านข้างตรงนี้ด้วยอย่างเช่นบีมจะขึ้นรถเนี่ยบีมอาจจะขยับขึ้นมาแบบนี้หรือว่านั่งลงไปแบบนี้ได้เลยใช่ไหมคะแต่สำหรับพี่ๆที่ไม่ถนัดเนี่ยอาจจะมีเหยียบในส่วนของกราบประตูตรงนี้คุณผู้หญิงที่ใส่รองเท้าส้นสูงอย่างเงี้ยค่ะพี่ในส่วนของกราบประตูนี้อาจจะเป็นรอยมีกันไว้ตรงนี้อุ่นใจแน่นอนค่ะพี่อยากจะให้พี่มองเห็นข้อดีของตัวด้านนี้นะคะอันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะของเซตนี้บีมจัดแถมให้กับลูกค้าครบคันแน่นอนเอาไปใช้แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะ ในส่วนของด้านหลังก็เหมือนเดิมเลยคาดเอวท้ายจากแบรนด์มาซาโตะนั่นเองค่ะคาดเอวท้ายอันนี้ลูกค้าจะเห็นกันแทบทุกคลิปเลยที่บีมรีวิวใช่ไหมคะอย่างที่บีมเคยบอกคือพอใส่ไปแล้วอะค่ะมันรู้สึกถึงความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นตัดรับกับไฟท้ายของตัวเจ้า MU-X เนี่ยลงตัวสุดๆค่ะพี่ว่ากันไหมถ้าไม่ใส่แล้วอาจจะดูโล่งๆนิดนึงเนาะแล้วก็ในส่วนของคาดเอวท้ายอันนี้ค่ะพี่เรามีหลายแบรนด์ให้ลูกค้าเลือกสรรนะคะแล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยชอบแบบไหนก็อยากได้แบบไหนดีไซน์ยังไงก็สามารถแจ้งกับน้องบีมได้เลยเดี๋ยวบีมดูให้เนาะว่า พี่เนี่ยความต้องการอยากจะได้สไตล์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวหรือว่า ตัดรับกับตัวรถแบบยังไงอย่างเงี้ยก็แจ้งกับบีมได้เลยนะคะ บีมขอตัดมาตรงในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะตรงนี้ก็จะมี2จุด ด้านหลังตรงนี้ที่บีมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ2จุดตรงนี้ก็จะเป็นเสียงนะคะร้องแจ้งเตือนปิ๊ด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 ให้กับพี่นะคะพี่ๆที่เป็นคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่ได้ขับตัวรถไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงอาจจะกังวลเพราะว่าเราขับแต่รถเล็กใช่ไหมคะแต่พอเป็นรถไซส์ยาวขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะกังวลในส่วนของด้านท้ายว่าใกล้ชนแล้วหรือยังหรือว่ากะเกณฑ์ไม่ถูกอะค่ะพี่ตรงเนี้ยก็ช่วยกับเราขึ้นได้เยอะนะคะถึงจะมีกล้องหลังยังไงเนี่ยมีเสียงเราก็อาจจะได้ยินนิดนึงก็ช่วยได้นะคะ โอเคภายนอกแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวบีมพาไปดูภายในกันนะคะว่าภายในคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างไปชมกันค่ะ ค่ะตัดมากันภายในกันแล้วนะคะทีนี้เราเห็นชัดเลยสำหรับตัวเบาะหนังตรงนี้นะคะอย่างที่พี่รู้กันเลยสำหรับตัว Active เนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะคะแล้วก็คันนี้อย่างที่บีมบอกกับทุกครั้งเลยลูกค้าสามารถเลือกในส่วนของเกรดเบาะหนังได้นะคะว่าอยากได้แบบไหนเนาะก็จะมีหลายเกรดเลยเดี๋ยวบีมจะขึ้นราคาไว้ให้นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้านะคะเลือกเป็นสีเดียวกับตัวท็อปค่ะพี่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเลยแล้วก็ดีไซน์ของเขาการเดินด้ายเนี่ยคือสวยแล้วก็เนียบเลยนะคะอยากจะให้พี่ๆอะค่ะเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับตัว Active ที่อยากจะเปลี่ยนเบาะใหม่นะคะหรือว่าพี่ที่ออกรถไปแล้วนะคะจะอยากเปลี่ยนตัวเบาะหนังเนี่ยก็ได้เหมือนกันยังไงปรึกษาบีมได้เลยว่าอยากได้แบบไหนนะคะแล้วก็เบาะนี้เราจะหุ้มให้พี่ทั้ง7ที่นั่งแล้วก็แผงประตูเลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวจอนะคะก็จะเป็นจอขนาด 9 นิ้วเหมือนเดิมเลยค่ะพี่ๆจอนี้นะคะใช้งานง่ายทัชสกรีนคล่องเลยค่ะแล้วก็ในส่วนของจอเนี่ยจะมีแอปเพิ่มเติมพิเศษสำหรับตัว Play Store ด้วยให้กับลูกค้าใช้งานได้แบบง่ายๆเลยค่ะสำหรับพี่ๆที่มีน้องหรือว่ามีลูกแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้งานตรงนี้เวลาใช้งานเนี่ยค่ะพี่ก็แค่ใส่ Login User เข้าไปแค่นั้นเองยังไงฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับตัวจออันนี้ก็จะอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะถ้าสนใจก็แจ้งกับบีมได้เลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่ๆกับเจ้า MU-X Active สีขาวมุกคันนี้ที่บีมพาชมนะคะพอจะถูกใจพี่ๆไหมเอ่ยแล้วก็คันนี้บีมไม่ได้จัดโปรโมชั่นนะคะแต่ว่าอยากจะรีวิวเป็นแนวทางให้กับพี่ๆที่สนใจในแต่งรถสายคลีนๆแบบนี้นะคะเพื่อเป็นทางเลือกให้กับพี่ๆนะคะยังไงบีมขอฝากด้วยนะคะสำหรับตัว MU-X Active คันด้านหลังของบีมคันนี้นะคะถ้าสนใจหรือว่าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมตรงจุดไหนนะคะก็แจ้งกับบีมได้เลยนะคะยังไงวันนี้บีมขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็ขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามของบีมนะคะด้านบนนี้เลยบีมขึ้นไว้ให้นะคะสำหรับเพจนะคะจะชื่อว่าเพจบีมอีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะแล้วก็ในส่วนของเบอร์ติดต่อก็จะเป็นเบอร์ 0995656293 นะคะส่วนสุดท้ายสุดเลยค่ะสำหรับตัว YouTube ช่องนี้นะคะน้องบีมมี่อีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะขอฝากเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับบีมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับบีมด้วยนะคะยังไงวันนี้บีมขอตัวลาไปก่อนจริงๆค่ะพี่แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ